สวัสดีครับผมเน็ต บีเอคาร์เซอร์วิสพะเยานะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถเก๋งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสภาพสวยมากๆนะครับคันนี้ เป็น Honda City นะครับผมเครื่อง 1.5 รุ่น SV i-VTEC Gear Auto ปี 2014 นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านพะเยาเดิมสภาพสวยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวนี้ไม่มีติดแก๊สนะครับผม ชุดแต่งก็ได้เป็นสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานนะครับผมแล้วก็สปอยเลอร์หลังจากโรงงาน ล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 2020 นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับผมก็มีเซ็นเซอร์ถอยอีก 2 จุดนะครับตัวนี้ นะครับรถสภาพสวยมากนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถนะครับได้ที่ร้าน บีเอคาร์เซอร์วิสนะครับใกล้กับศาลเยาวชนจังหวัดพะเยานะฮะหรือว่านัดดูรถได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับผม นะครับก็เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะภายในนะครับก็เป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับระบบ central lock นะครับ นะฮะ เบาะนี่ได้เป็นเบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยใหม่เอี่ยมนะครับภายในสวยๆหรูหราแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็มีระบบ cruise control ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีจอ touch screen นะครับระบบแอร์อัตโนมัตินะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กิโลนะครับผม แล้วตัวนี้ก็มีระบบ Paddle Shift ด้วยนะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้หลายคนนะครับกว้างขวางแล้วก็มี พนักพิงนะครับที่วางแขนนะครับ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผม นะเปิดฝาโปร่งหลังมาแล้วนะฮะก็จะเจอ นะครับนี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผม หัวน็อตไม่มีขยับเลยแล้วก็รถไม่มีการทำสีนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ ฝาโปร่งหลังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม นี่นะครับที่เก็บสัมภาระมีให้เก็บเยอะ มากนะครับผมกว้างขวางมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับผม เชื้อเพลิงเบนซินนะครับสามารถเติม 91 95 ได้หมดเลยนะครับผม มีเบรก ABS ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้รับประกันหลังการขายนะครับเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ไปเลย 3 ปี นะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะคันนี้ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผม Honda City คันนี้นะฮะเราขายในราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับผม นะจองออกรถแค่ 9 บาทนะครับสามารถทำสัญญาได้เลยนะครับเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่นะครับผมตัวนี้นะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ 7,900 บาทตลอดสัญญานะครับ84 งวดนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะช่องทางในการติดต่อนะครับผมเบอร์โทร 0625260714 นะครับผมเซลเน็ตที่ปรึกษาการขายประจำร้าน BA Car Service นะครับสวัสดีครับ